อุ๋งอิ๋ง น้องบอย
ผมคิดว่าเราเป็นคนมีบุญ เพราะว่า คือถ้าถามว่า ความพร้อมรูปร่างหน้าตาเสียง คนที่เสียงดีหลายครับ คนที่หน้าตาดีหลาย
ถ้าเขาอยู่กับศิลปินหรือผู้สร้างศิลปิน
แมน
คนหน้าตาดีคนเสียงดีบ่อึด
จริงๆคือ
หลายคน
เฮาเป็นวงมาเนี่ยเขาก็ต้องสร้างทุกคนเนาะ
แมนแมนแมน
สร้างทุกคนเพื่อที่จะให้เขาดังแล้วดึงวงเขาไปพร้อม
เราสร้างทุกคน
ลูกน้องแต่ละคนกันไผดังกันแล้วแต่ ก็คือวงมันก็สามารถ
ไปได้
ไปได้ แต่ว่าการสร้างคนเสียให้ดังเนี่ย ก็บ่รู้ว่ามันขึ้นอยู่น้ำหยังบางเทื่อเนี่ยบางคนเนี่ยพร้อมทุกอย่างแต่ไม่เฮ็ดก็บ่ดัง แต่ว่าบางคน
อ่า
อาจสิ มีมองใดมองหนึ่ง บ่ดีแต่ว่ามันผัดไปถือหูถือตาคนมันก็เฮ็ดจังไดสั่นแม่นบ่
แมนแมน
อันสำหรับกรณีน้องอุ๋งอิ๋งนี่ผมก็ถือว่าน้องมา กับดวงพร้อมแล้วก็โดยพื้นฐานความสามารถที่มี ติดตัวมาอยู่แล้วพรสวรรค์ที่ติดตัวมาอยู่แล้วแล้วก็มาบวกกับ อ้ายเราเป็นคน ส้นครับเป็นคนสู่คนส้นแบบ มีเอียงเคลื่อนไหวอยู่ตลอดแล้วก็ให้แฟนครับ ได้รุ่นได้ติดตามมันก็เลยส่งเสริมกัน แล้วสตอรี่น้องมันก็น่าสนับสนุนความเด้ เขาก็เป็นคนกตัญญู ก็เป็นความสำเร็จได้แต่ว่าทุกวงก็ต้องการอยากมีเพชร เพื่อที่จะเป็นโตชูวงให้วงเฮาได้เป็นที่สนใจของเจ้าภาพ
แมนแมนแมน
ทุกวงเนี่ยบ่ได้ผมเชื่อว่าแต่ละวงบ่ได้ต้องการความยิ่งใหญ่หรอกครับที่เฮ็ดแต่ละอย่างเนี่ยก็เพื่อเป็นจุดสนใจให้เจ้าภาพมาจ้างแล้วให้เฮาได้มีงานให้ลูกน้องเฮ็ด มันก็เกินว่าการแข่งขันในตัวละ ถ้าเฮาบ่คิดว่าการแข่งขัน บัดที่นี่ ผลงานเฮาบ่มีกระแสเฮาบ่ได้ เจ้าภาพไสสิมาจ้างเจ้าภาพบ่มาจ้างลูกน้องสิอยู่นำเฮาจักคนแม่นบ่
แมนแมน
เว้ากันตรงๆหม่องนี้เลยว่าคันเฮาบ่มีงานเนี่ยสิมีคนอยู่นำเฮาพอ10คนบ่ แม่นบ่ซั่น
ถูก
เฮาก็ดิ้นรนอยากให้มีงาน เอาเจ้าคือบ่เว้า
มื้อนี้ให้กำลังใจน้องบอยอยู่